เรื่องนี้ไปดูของของใครของใครก็หวง ของของใครของใครก็ห่วงห่วงจัดเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเกื้อปยาลิสันเทียเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแห่งหนึ่ง ป่วยมาด้วยอาการที่เป็นลมล้มหมดสติในห้องน้ำ
ที่ห้องฉุกเฉินครับ สามีพาภรรยาที่หมดสติเข้ามาเฮ้ยเป็นอะไร
ด้วยครับช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ
นี่เมียคุณเป็นอะไรมาคะ
มาเนี่ย
เมียผมลื่นในห้องน้ำครับ
เป็นลมในห้องน้ำอ๋อ
หรอแต่ ไม่น่าเป็นไปได้อะทำไมมีรอยช้ำเต็มไปหมดเลยอะลื่นในห้องน้ำจริงหรือเปล่าคะ
อะ งั้นไม่ใช่เป็นลมแล้วล่ะ
จริงครับจริงเมียผมลื่น
ไม่น่าเป็นไปได้คุณซ้อมเมียมาหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้ซ้อมเมียเมียผมลื่นในห้องน้ำจริง
เออใช่
ไม่จริงอะคุณซ้อมเมียมาแล้วกลัวความผิดใช่ไหมคะ
เอ้ย ไม่ได้ซ้อมเมียจริงๆผมไม่ได้กลัวผมไม่ได้ซ้อมเมียเมียผมลื่นในห้องน้ำจริงๆ
ถ้าคุณซ้อมเมียต้องแจ้งความก่อนนะคะนี่คุณไปแจ้งความเลย
อะ เฮ้ยคุณแจ้งความทำไมอะผมรักเมียเมียก็รักผม
โอ้ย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 ไม่ต้องไปฟังเลยช้ำทั้งตัวขนาดนี้ถึงกับหมดสติมาเงี้ยอย่ามาโกหกเลยแกซ้อมเมียมาอยู่แล้วเรียกตำรวจเลยครับ
ผมรัก
นี่ คุณซ้อมเมียคุณรับสารภาพมาซะดีๆ
เอาผมเปล่าซ้อม
ไอ้ที่บ้านมีกล้องวงจรปิดไหม
มีสิเนี่ยเชื่อมต่อกับมือถือด้วยแต่ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่า
ดีมีกล้องนี้ก็เห็นจะๆแล้วไม่ต้องมาเถียงเลยทีเนี้ย
จะดูได้ไงไม่ดีมั้ง
เฮ้ยอย่าลีลาเอามาดู
ไอ้คุณตำรวจเอา
เฮ้ยจับไว้ก่อน
นั่นไงทำอิดออดเปิดมาเลยเปิดมานี่ไงเมียเอ้าเฮ้ยเป็นลมลงไปเฮ้ยเป็นลมจริงๆว่ะ
เฮ้ยที่รักโอ๊ย
เฮ้ยนั่นผัวมาแล้วเฮ้ย
ที่รักที่รักเป็นไรอะที่รักตื่นที่รัก
เฮ้ย ว่ะนั่นไงตบปลุกเมียจริงๆด้วย โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเอาโอ้โหชนฟาดฟาดโอ้ล้มอีกรอบโอ้ยละเนระนาด ตบอีกปลุกอีกตบปลุกครับตบปลุกเฮ้ยไม่ต้องแรงขึ้นแล้วเตะเลยเอาเฮ้ยเขาไม่ซ้อมเขาช่วยชีวิตเมียเขาว่าโอ้โหเตะ อ๋อ โอ้โห อ๋ออย่างนี้เอง
จริงว่ะ เนี่ยคุณ ทำไมปลุกเมียคุณรุนแรงขนาดนี้
เอาก็เขาบอกว่าห้ามหลับไงถ้าหลับแล้วเดี๋ยวจะไปเลยผมก็เลยปลุกให้แรงแบบนี้ไง
อ๋อ
อ่ะเฮ้ย
ตื่นแล้ว
ฟื้นแล้วเหรอที่รักอุ้ยรู้ไหมก็เป็นห่วงแทบแย่
ที่รัก
เขาเป็นไรอ่ะ
ตัวเองเป็นลมลื่นในห้องน้ำโอ้ยก็เป็นห่วงยังเลย
โอ้ย โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
เขามาช่วยเขามาช่วย
เขารักของเขาจริงๆอะนะแหมแต่วิธีปลุกเนี่ยนะประหลาดมากประหลาดจนไม่งงไม่ได้นะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหที่รักอย่าหลับนี่ที่รักอย่าหลับโอ้โหมันไม่ให้หลับ
ยังไม่หายงงเลยนี้
เป็นลมไปกระแทกกับอะไรหรือเปล่าคะสามีซึ่งยืนอยู่ข้างๆค่ะก็ตอบว่าอ๋อไม่ได้กระแทกอะไรหรอกครับเมียผมมาเป็นลมแล้วก็ล้มลงผมก็ไปปลุกไม่ยอมตื่นผมก็บอกว่าเมียผมจะไม่ฟื้นผมก็เลยเตะไปอย่างแรง
แผลทั้งตัวแบบนี้น่าจะเป็นหลักฐานได้ หลักฐานแห่งความรักชั่วนิรันดร์ เพราะเป็นแผลเป็นแน่นอน
ขอขอบคุณคุณเกื้อปยาฤทธิ์สันเทีย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่ง เจ้าของเรื่องเตะเมียให้ฟื้น